I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest.
อัตนาโจทะอัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธชินราช พระพุทธชินสี และพระศรีศาสดา ภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมแม่น้ำน่าน ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัดมหานิกาย วัดนี้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในฐานะที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินราชหล่อขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1900 เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัยลงรักปิดทอง มีขนาดหน้าตักกว้าง 5 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว มีความสูง 7 ศอก ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารด้านทิศตะวันตก ด้านหลังของพระวิหารพระพุทธชินราชมีพระปราง เป็นเจดีย์ฝักข้าวโพด ศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้นมีความสูงประมาณ 15 วา ข้างในเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัจจุบันวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร มีพระสุธรรมมุนีสมบูรณ์ปัญญาวุโธ รักษาการเจ้าอาวาส เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามาไหว้พระพุทธชินราช จิตตังคุตตังสุขาวหัง ซึ่งแปลความหมายว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้นะครับ ด้านในพระวิหาร ประชาชนมากราบไหว้พระพุทธชินราชเยอะมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง ประชาชนมากราบไหว้ขอพร พระพุทธชินราชเยอะมากนะครับ เนี่ยนะ ด้านนี้จะเป็นพระพุทธชินสีห์ ส่วนด้านนี้จะเป็น พระศรีศาสดา เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากราบสรีระสังขารของพระพรหมวชิระเจดีย์บำรุงฐานุตตโร ปริยัติธรรม7ประโยคอดีตเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น พระอัฏฐารส หรือพระอัฏฐารสะ เป็นพระพุทธรูปยืน ปางห้ามญาติมีขนาดความสูง18ศอกสร้าง